아, 여러분.
ทุกคนครับ
네. 저와 같이 열심히 준비해준 우리 크루한테 박수 한번 주세요.
ตบมือดังๆให้กับครูของผมนะครับ ที่ช่วยกันเตรียมคอนเสิร์ตนี้ออกมาให้ดีแบบนี้นะครับ
DJ Waken, Dancers, Wonder, 감독님. 그리고 저희도 이제 우리 아가새들한테 박수. Let's go!
พวกเราก็อยากปรบมือให้อากาเซ่ทุกคนด้วย
여러분, 오늘 재밌었어 요?
ทุกคนครับวันนี้สนุกไหมครับ
홍? 홍. 아, 홍마. <laughs> 홍마. 스와이마. 제가 이제 여기서 이렇게 바라보면 되게 비현실적인데
คือถ้าผมมองทุกคนจากบนเวทีแบบนี้นะครับ เหมือนผมฝันอยู่เลยอะ
오늘 같이 무대 너무 잘 만들어줬어요.
คือวันนี้จะบอกว่าทุกๆคนช่วยกันสร้างคอนเสิร์ตออกมาให้ดีมากที่สุดเลยนะครับ
홍마 아가새 ขอบคุณครับ 그래서 제가 태국에 왔으니까 태국에서 <laughs> 유명한 노래를 조금 불러보려고 준비했는데
ผมก็อยู่ในประเทศไทย ผมก็เลยเตรียมเพลงไทยมาร้องให้ทุกๆคนฟังกันสั้นๆนะครับ
솔직히 다 트위터로 봤죠?
ทุกคนเห็นใน Twitter มาหมดแล้วใช่ไหมครับ
이게 뭐 따라 부를 수 있는 사람은 같이 따라 불러줘요.
ท่านไหนที่รู้จักเพลงนี้ก็ร้องพร้อมๆกันนะครับ
근데 안 불러도 돼요.
แต่ถ้าไม่อยากร้องก็ไม่เป็นไรนะครับ
มีคนคิดถึงเธอและเธอรู้สึกได้รับฟังคนที่คิดถึงเธอนั่งมาฟังให้คิดตามกันกีฬาตุรีใจฟังแต่เราคือช่างเอานะทุกนาทีมันนายต้องฉันนี้เลยมีคนคิดถึงเธอเขามีแค่ต้องยามเธอได้ฟังเธอมาละก่อนเมื่อไรจนนะวันที่เธอจากลบมาวันที่ได้อยู่ข้างกันต้องไม่ที่ละฟอยก็หมดของต่างนี้ที่เราทอง 오늘 너무 재밌었어요, 우리.
วันนี้สนุกมากเลยนะครับ
아, 그리고 네, 저희 엄마도 왔거든요.
และวันนี้คุณแม่ของผมก็มานะครับ
아무튼 잘 보고 계시죠?
คุณแม่ตั้งใจดูอยู่ใช่ไหม
네, 우리 진짜 오늘 또 너무 행복한데 우리 같이 사진 찍을까요?
วันนี้ผมรู้สึกมีความสุขมากๆเลย เรามาถ่ายรูปด้วยกันไหมครับ
예! 나 혼자 먼저.
ถ่ายรูปคนเดียวก่อนนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับผม 고마워. 와, 뭐라고 우리 YUGYEOM 랑나쭈쭈 고마워. 자, 저 그럼 혼자 먼저 찍을까요?
ถ่ายรูปคนเดียวก่อนนะครับ
1, 2, 3, 오케이. 1, 2, 3. One more time. 1, 2, 3. 이제 우리 댄서들과 외관형 let's go.
เชิญแดนเซอร์กับพี่แวกันด้วยครับ
박수 쳐주세요, 여러분.
ปรบมือด้วยครับ
오케이. 1, 2, 3. 오케이, one more time. 1, 2, 3. ขอบคุณครับ 계속 ขอบคุณครับ만 하는데
ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเลยนะคะผมว่าผมพูดคำว่าขอบคุณมากบ่อยมากเลย
이게 할 말이 없어서 그런 게 아니라 진짜 계속 그 감사하다는 말이 나와요.
คือมันไม่ใช่ว่ามีแค่คำพูดนี้ที่อยากจะพูดนะครับคือมันคือความรู้สึกอะครับที่ผมอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆ
이렇게 저를 잘 계속해서 저를 생각해줘서
ขอบคุณที่นึกถึงผมเสมอแบบนี้
너무 고맙고
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
저도 앞으로 진짜 계속 똑같이
ผมก็เหมือนกันนะครับเรื่อยๆ
여러분들 생각하면서 열심히 노력하겠습니다.
จะนึกถึงทุกคนแล้วก็ขยันทำงานต่อไปนะครับ
랑나 쭈쭈. 여러분 진짜 너무 고마워요.
ขอบคุณมากเลยนะครับ
이벤트 고맙고
ขอบคุณสำหรับแฟนโปรเจกต์นะ
고마운 만큼 마지막 재밌게 놀아보자고.
ผมรู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่จนถึงเพลงสุดท้ายนะครับ
Are you ready? Are you ready? Okay, DJ, wake up, drop the beat.